เป็นนักแสดงสาวที่เก่งไม่เป็นสองรองใครนะคะสำหรับแตงโม นิดาค่ะ ล่าสุดหลายคนก็ดีใจกับความรักของเธอนะคะ ที่ดูจะ in love ออกมากๆเลย เพราะว่าแฟนหนุ่มนอกวงการค่ะ อย่างคุณเบิร์ตนั้นก็ดูแลเธอดีมากนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการเข้าอกเข้าใจ ซึ่งแตงโมนั้นนะคะ เธอเองก็ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า แล้วก็ตอนนี้หายดีกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะค่ะ
ณเวลานี้นะคะโมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นความกลัวของโมเองค่ะที่มันยังไม่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
โรงพยาบาลเอยทานยาเอยเราไม่ต้องแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะอาจจะมีทานยาบ้างนะคะเพื่อเพื่อแบบอ่าลดความเครียดเพราะโมเป็นคนคิดเยอะโมจะคิดหลายทบหลายซับหลายซ้อนแพลน A แพลน B แพลน C คิดไปถึงคนอื่นคิดไปถึงคนรอบข้างคิดไปถึงคนรอบตัวอันนี้ยังต้องใช้ ความแบบยาคลายเครียดนิดนึงให้โมคิดน้อยลงหน่อยถ้าให้พูดตามเนื้อผ้าจริงๆอะค่ะคนที่ ป่วยเป็นโรคซึมเศร้ามาเป็นเวลานานนะคะแล้วทุกคนได้เห็นว่า วันโมในวันนั้นกับโมในวันนี้เนี่ยค่อนข้างแตกต่างกันเลย ก็ต้องยกเครดิตให้คุณเบิร์ตค่ะในเรื่องของโรคซึมเศร้านะคะมันต้องอาศัยปัจจัยหลายอย่างคือคุณเบิร์ตเขาก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจในในปัจจัยข้อนั้นๆพอคุณเบิร์ตมาก็สามารถที่จะทำให้จิตใจของเราเนี่ย รู้สึกถึงคุณค่าของตัวเองได้มากขึ้นโดยไม่ใช่จากคำบอกเล่าอย่างเดียวที่เขาเตือนเราอย่างเดียวแต่เขาก็ เขาก็ได้ยกตัวอย่างให้เราเห็นว่าในสิ่งที่เราทำแต่ละอย่างเนี่ยมันดีๆทั้งนั้นเลยนะทำไมถึงมองข้ามตัวเองไปแบบนั้นแต่ก็ต้องขอโทษเบิร์ตในบางวันที่แบบโมแอบงองแงบ้างก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ